ผมยอมแล้ว โนอิริ นักชกญี่ปุ่นชี้หนึ่งจุดเด่นของซุปเปอร์บอนทำแพ้หมดท่า ควันหลงหลังไฟท์มวยเดือดคู่ระหว่างซุปเปอร์บอนแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งชาวไทยกับมาซาอากิโนอิรินักมวยชาวญี่ปุ่นในศึกวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ที่สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปแล้วว่าซุปเปอร์บอนเป็นฝ่ายออกอาวุธได้อย่างจะแจ้งก่อนครบ ห้า ยกจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ สามถึงศูนย์ เสียง สี่สิบแปดถึงสี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้าถึงสี่สิบเจ็ด และ สี่สิบเก้าถึงสี่สิบหก ป้องกันแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเอาได้อย่างสวยงามภายหลังการชกมาซาอากิโนอิริผู้แพ้ได้เปิดใจยอมรับความพ่ายแพ้กับสื่อในบ้านเกิดหลังก่อนการชกเจ้าตัวมีความมั่นใจมากว่าจะสามารถเอาชนะน็อกซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ได้อย่างแน่นอนมันมีรายละเอียดมากมายที่ผมสามารถอธิบายได้กับความพ่ายแพ้ครั้งนี้แต่เอาเป็นว่าซุปเปอร์บอนแข็งแกร่งมากวันนี้ส่วนผมอ่อนแอมากแค่นั้นก็พอแล้วก่อนไฟท์ผมวางแผนมาที่จะเอาชนะเขาให้ได้ผมตั้งเป้าที่จะใช้หมัดชุดโจมตีแต่เขาเก่งมากในการรักษาระยะห่างไม่ให้โดนหมัดของผมไม่ว่าจะเป็นการกอดและการป้องกันตัวหลังการเตะนั่นคือสิ่งที่เขาถนัดกำปั้นญี่ปุ่นวัย สามสิบสอง ปีกล่าวด้วยความผิดหวังหลังชวดคว้าเข็มขัดแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทกุญแจสำคัญคว้าชัยวันเปิดใบคะแนนซุปเปอร์บอน เวอร์ซัส โนอิริศึกวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ของจริงซุปเปอร์บอนเหนือชั้นต้อนแต้มโนอิริป้องแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งจ้างเท่าไรผมก็ไม่ชกซุปเปอร์บอนพูดเองไม่ต่อยกับนักมวยรุ่นพี่รายนี้แน่นอนคลิป